เอ็นดูแม่ลูกอ่อน ก้อยรัชวิน เปิดตัวชุดนอนไม่ได้นอนที่แท้จริง น้องทะเล เด็กชายอาชวินคงมาลัย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ป้ายแดง ก้อยรัชวิน และคุณพ่อตูนบอดี้สแลม ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านแล้วเรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ก้อยตูนได้พาลูกชายไปสร้างครอบครัว และใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต โดยล่าสุดคุณแม่ลูกอ่อนก้อยรัชวิน ได้เผยภาพสุดอบอุ่น น้องทะเลนอนหลับอยู่ในอ้อมกอด พร้อมระบุแคปชั่นว่า และชุดประจำของแม่ในช่วงนี้ก็คือ ชุดนอนไม่ได้นอนจ้า เอ็นดูคุณแม่มากๆ เรียกได้ว่าแทบจะ 24 ชั่วโมงที่ต้องอยู่กับลูกชายตลอด
อาบน้ำเสร็จแล้
เย้สุดยอดเลยครับ
ว
เก่งมาก
วันนี้เป็นวันแรกที่พ่ออาบน้ำแล้วลูกไม่งอแงเลย เก่งมากเลยค่ะทะเล โอ้โห หัวฟูเลยลูก <laughs> เดี๋ยวให้พ่อหวีผม
วันนี้ทำผมให้ด้วย พังอ่ะพัง พังนะครับ พังนะครับ พังนะครับ
หอมไหม
หอมชุยๆโอ้ ชุยๆครับ
หอมชุยเลย
อ่ะเต้นเบรกแดนโชว์แม่เบรกแดนหน่อยหนึ่งสองสาม ฮึบเบรกแดนอ้าวโอเค อ้าว มือกวางไงอ้าว อ้าว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ